สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีเมษลัคนาเมษนะครับดวงในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับของเดือนเมษายนพุทธศักราช 2568 นี้นะครับ ในเรื่องของเกี่ยวกับการงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็โปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับท่านที่ทราบลัคนานะครับก็สามารถชมได้ทั้งที่เป็นลัคนาของท่านและก็ที่เป็นราศีของท่านด้วยนะครับซึ่งเป็นราศีที่แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับแต่ท่านที่ไม่ทราบลัคนานะครับก็ชมตามราศีของท่านนะครับ ราศีเมษนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ก็ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับก็ขอให้ได้รับพลังที่ดีๆนะครับพิจารณาเอาแต่พลังงานบวกๆนะครับเป็นกำลังใจ เป็นพลังให้กับท่านนะครับก็มาดูกันนะครับว่าในช่วงวันที่1ถึง15 เมษายนนี้นะครับครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนี้ชาว ราศีเมษลัคนาเมษทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับตั้งจิตขอพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้ได้สื่อพลังดวงผ่านมาตั้งไพ่ยิปซีให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษที่เข้ามารับชมรับฟังได้พอรู้แนวทางเกี่ยวกับการงานธุรกิจต่างๆการเงินและก็ความสัมพันธ์ด้วยเถิด ก็ไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะ ความเป็นตัวตนในช่วง 15 วันดังกล่าวหรือในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 เมษายนนี้ครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนี้ของผู้ที่เป็น ชาวราศีเมษลัคนาเมษทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอไพ่ใบแรก ขึ้นมา 6 ไม้เท้านะครับก็บ่งบอกถึงการได้รับชัยชนะนะครับกับความสำเร็จนะครับที่ท่านทุ่มเทเปลี่ยนพยายามมานะครับหรือจะดำเนินการอะไร ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะครับจะได้รับพลังสนับสนุนที่ดีนะครับ ในความสำเร็จได้รับชัยชนะนะครับก็ทำให้ท่านสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีแล้วก็เดินหน้าเติบโตต่อไปนะครับ ตลอดเส้นทางของการเดินหน้าเติบโตนั้นจะได้รับพลังสนับสนุนนะครับรอบทิศทางที่จะทำให้ท่านเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ออกจากสภาวะอะไรก็ตามนะครับ8ถ้วย อะไรก็ตามที่ส่งผลให้ท่านอยู่ในสภาวะของความเป็นวังวนอะไรก็ตามนะครับหรือการเสียเวลาอยู่กับที่แล้วก็ไม่เกิดผลประโยชน์ไม่เกิดผลสำเร็จอะไรเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับท่านจะก้าวออกจากสภาวะนั้นแล้วก็ไปสู่ดินแดนที่จะมีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับที่รออยู่เบื้องหน้านะครับกับดินแดนที่ จะทำให้ท่านกอบโกยผลประโยชน์ทางการเงินตามทรัพย์สินมันจะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านสู่ความอุดมสมบูรณ์นะครับบางท่านมีโอกาสนะครับที่อาจจะ กลับไปในที่อาชีพเก่าๆก็ได้นะครับหรือหน้าที่เก่าๆในงานเก่าที่อาจจะ ถูกเรียกตัวกลับมาถ้าเป็นลักษณะลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆนะครับที่บางทีก่อนหน้านี้นะครับท่านอาจจะถูกปลดระวาง นะครับในเรื่องของการ จำหน่ายออกจากงานอะไรมาก็ตามหรือหมดวาระในการเป็นลูกน้องลูกจ้างอะไรก่อนหน้านี้นะครับหรือการปล่อยวางธุรกิจอะไรต่างๆนะครับที่มีสำเร็จไปแล้วแล้วก็หมดวาระไปแล้วนะครับอาจจะมีโอกาสนำมาสร้างโอกาสใหม่นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นสร้างรายได้รายรับในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามานะครับเรียกว่าต่างสังคมก็เปิดโอกาสให้ท่านนั้นนำกลับมาสร้างโอกาสใหม่ในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะ รีเทิร์นในผลงานเก่าๆที่จะสร้างรายได้ในทิศทางที่รุ่งเรืองเป็นที่พึงพอใจหรือบางท่านอาจจะมีโอกาสเดินทางไปกับ ถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองเดิมก็ได้นะครับที่บางทีอาจจะเรียกว่าหมดจากหน้าที่ที่รับผิดชอบที่ดูแลอยู่แล้วนะครับที่อาจจะปลดระวางปลดตำแหน่งอะไรก็ได้นะครับที่อาจจะเกษียณอะไรต่างๆแล้วก็มีโอกาสเดินทางไปใช้ชีวิตกับคนในครอบครัวไปทำธุรกิจอะไรส่วนตัวของตนเองร่วมกับคนในครอบครัวในถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองเดิมนะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตครอบครัวนะครับมีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีในช่วงนี้นะครับ9ถ้วย ที่ได้เงินได้ทองทรัพย์สินมาจากความสำเร็จนะครับความสำเร็จที่จะทำให้เปี่ยมไปด้วยความสุขอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะทำให้ท่านกอบโกยผลประโยชน์เข้ามามากมายนะครับก็ทำให้กินดีอยู่ดีมีสุขนะครับกับความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การส่งเสริมสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ เจ็ดดาบนะครับอาจจะมีสภาวะอะไรบ้างนะครับที่อาจจะเกี่ยวกับไม่ชัดเจนในสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะมีเข้ามานะครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับ ลูกน้องบริวารอะไรนะครับถ้าใครมีลูกน้องบริวารช่วงนี้นะครับบางทีลูกน้องอาจจะไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยในการที่จะ ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจนะครับก็เรียกว่า บางทีลูกน้องมักจะ แอบซ่อนๆนะครับเรียกว่าบางทีพอเจ้านายไม่อยู่ก็หนูร่าเริงนั่นเองเข้าตำรานั้นนะครับบางที ลูกน้องแอบไปอู้อานบ้างอะไรบ้างนะครับเวลาหัวหน้าไม่อยู่หรือเวลาเจ้านายไม่อยู่หรือหัวหน้าไม่อยู่นะครับก็จับกลุ่มคุยกันนะครับแทนที่จะเอาเวลานั้นไปร่วมแรงร่วมใจในหน้าที่ของตัวเองจัดการงานของตัวเองให้เสร็จตามเป้าหมายอย่างรวดเร็วนะครับแต่บางทีก็จะมาจับกลุ่มกันบ้างนะครับเวลาปลอดจากนายจ้างลูกจ้างปลอดจากหัวหน้า อะไรก็ตามนะครับที่ทำให้ลูกจ้างนั้นมารวมกลุ่มหรือแอบหลับแอบซ่อนบ้างบางเวลานะครับก็ทำให้ อาจจะไม่ใกล้ได้รับร่วมแรงร่วมมือในเต็มที่สักเท่าไหร่ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ แล้วก็ The Tower นะครับ สถานการณ์ที่อะไรเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันทันด่วนในช่วง15วันในช่วงครึ่งเดือนแรกของเมษายนนี้นะครับที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษต้องรับมือนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องรับมือในลักษณะที่มีสตินะครับที่จะมีเข้ามาในลักษณะที่ไม่ได้อยู่ในการเตรียมการอะไรเอาไว้นะครับก็มีเข้ามาทั้งแง่บวกและก็แง่ลบได้เช่นกันนะครับหรือบางสภาวะอะไรก็ตามนะครับที่ผลทางลบ นะครับก็จะมีการ พลิกสถานการณ์อย่างรวดเร็วอะไรที่เป็นอริเป็นปัญหาเป็นศัตรูต่างๆนะครับอาจจะพลิกสถานการณ์ออกจากสภาวะนั้นอย่างรวดเร็วก็ได้นะครับเพราะว่า8ถ้วยนะครับบ่งบอกถึงการก้าวออกจากสภาวะอะไรที่เป็นปัญหานะครับแล้วก็ก้าวไปสู่ในดินแดนของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนั่นเองนะครับที่ ก้าวออกไปได้อย่างรวดเร็วนะครับที่อาจจะ เกิดขึ้นแบบปรับจับพลันทันด่วนในสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่จะมีเข้ามานะครับซึ่งบางทีก่อนหน้านั้นท่านอาจจะมีการ ชะลอรออยู่บ้างอะไรบ้างในเรื่องของการตัดสินใจนะครับเพราะบางทีนั้นอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงในที่ผ่านมาแต่บางท่านนะครับก็จะมีเรียกว่าสภาวะของการลังเลบ้างอะไรบ้างนะครับที่อาจจะ ทำให้มีการชะเง้อชะงักในการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้เป็นลักษณะที่ก้ำกึ่งนะครับแทนที่จะก้าวไปสู่ดินแดนของความเจริญเติบโตก็อาจจะมีการตัดสินใจอยู่ในที่เดิมๆก่อนดูระยะเวลาก่อนว่าจะเกิดอะไรดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับแต่เมื่อสถานการณ์ไม่ ดีขึ้นกับสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมาท่านอาจจะมีการตัดสินใจปุ๊บปั๊บจับพลันทันด่วนแบบรวดเร็วนะครับเพื่อพลิกสถานการณ์ให้ไปสู่ของเส้นทางของความเจริญเติบโตที่เกิดขึ้น นะครับหรือบางท่านอาจจะถูก เรียกว่าออกจากหน้าที่เดิมแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการไปใช้ชีวิตในครอบครัวหรือถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองเดิมแบบปุบปับจับพลันทันด่วนก็ได้ในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเมษายนนี้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาสำหรับบางท่านนะครับแล้วก็ The High Priestess นะครับ พลังแห่งแรงดึงดูดนะครับที่จะมีเข้ามาในช่วงนี้นะครับที่จะทำให้ท่านสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับเรียกว่าอะไรที่คลุมเครืออยู่ก่อนหน้านี้นะครับที่ไม่กระจ่างชัดในสถานการณ์ต่างๆหรืออะไรที่มีการชะลอตัวอยู่นะครับทำให้ไปสู่ความเจริญเติบโตได้ช้าก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการ พลิกสถานการณ์แบบรวดเร็วมีพลังแรงดึงดูดหรือด้วยเส้นสัมผัสที่ดีๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามาทำให้ท่านพลิกสถานการณ์ต่างๆนะครับพลิกวิกฤตได้เป็นโอกาสที่ดีๆต่อไป นะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความสว่างสดใสนะครับโอกาสของการเริ่มต้นนะครับหนึ่งดาบขึ้นมา มีโอกาสเดินทางไปในถิ่นต่างแดนไกลโพ้นนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีนั้นบางคนก็ ไปทำอาชีพอะไรอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนจากห่างจากบ้านเกิดเมืองเดิมอะไรก็ตามแต่นะครับก็อาจจะมีการเดินทางกลับไปในถิ่นแดนไกลนะครับที่อาจจะ ที่จากมาก็ได้นะครับไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับหรือบางท่านนะครับอาจจะไป ทำโครงการอะไรใหม่ๆนะครับหรือไปรับหน้าที่อะไรใหม่ๆในต่างถิ่นต่างแดนนะครับโอกาสของรับหน้าที่ใหม่ๆในต่างประเทศได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับที่อาจจะมีเข้ามากับบางทีได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับความเติบโตที่มี ดีกว่าเดิมที่จะมีเข้ามานะครับกับการเริ่มต้นรับหน้าที่ใหม่ตำแหน่งใหม่อะไรต่างๆนะครับที่จะมีเข้ามาหรืออาจจะเป็นโครงการอะไรนะครับที่มีการได้รับชัยชนะเพราะป้ายใบแรกบอกถึงในเรื่องของการได้รับชัยชนะนะครับในความสำเร็จก็จะมีก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีการแข่งขันหรือช่วงดังกล่าวนี้อาจจะมีโครงการอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับที่อาจจะต้องใช้ความพยายามในการต่อสู้แข่งขันนะครับเกี่ยวกับ ช่วงชิงโอกาสก็มางานงานประมูลอะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้ท่านทุ่มเทแล้วก็สามารถได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับที่อาจจะมีเข้ามา กับโครงการใหม่ๆที่อยู่ในต่างถิ่นต่างแดนนะครับต่างจังหวัดหรือต่างประเทศได้ด้วยสำหรับ การเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆที่จะมีเข้ามาที่ท่านสามารถคว้าเข้ามาได้และก็เป็นตำแหน่งเป็นโครงการที่ใหญ่กว่าที่ผ่านๆมานะครับก็ทำให้ท่านนั้นได้รับโอกาสดีๆที่จะสู่ความสำเร็จนะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการพลิกสถานการณ์แบบจับพลันทันด่วนนะครับอาจจะ จากสถานการณ์ของธุรกิจสว่างๆนะครับไปสู่ธุรกิจสีเทาๆได้ด้วยที่อาจจะมีเข้ามานะครับหรือบางท่านอาจจะปรับปรับจับพลันทันด่วนนะครับธุรกิจเดิมมีอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแต่อาจจะเสริมเข้ามาในเกี่ยวกับทางธุรกิจ ที่เกี่ยวกับสีเทาๆอะไรได้ด้วยนะครับเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับที่เป็นสิ่งที่ท่านรักท่านปรารถนานะครับที่อยากจะ มีเกี่ยวกับทางธุรกิจนี้ก็ได้แล้วก็มีโอกาสในการเริ่มต้นนะครับที่ท่านเฝ้ารอโอกาสมานานนะครับก็เป็นโอกาส ที่จะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านมีโชคมีลาภในความสำเร็จต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ท่านตัดสินใจพอสมควรนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของเมษายนนี้นะครับที่ในสถานการณ์ต่างๆนะครับที่จะทำให้ท่านนั้น ตัดสินใจพอสมควรนะครับเพราะว่าบางสถานการณ์นั้นไม่ค่อยกระจ่างชัดยังมีอะไรที่ ทำให้ท่านลังเลอยู่ได้เช่นกันนะครับตั้ง7ดาบขึ้นมาด้วยบางสถานการณ์นะครับแล้วก็2ดาบขึ้นมาในเรื่องของการตัดสินใจบางอย่างในช่วงนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นตัดสินใจยุ่งยากด้วยเช่นกันนะครับบางโอกาสบางเวลานะครับแต่การตัดสินใจนั้นแม้จะยุ่งยากก็ตามนะครับแต่ท่านก็จะสามารถตัดสินใจในทิศทางที่ถูกต้องนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับกับการที่ท่านนั้นมีความใส่ใจนะครับในการที่เจาะ ให้ถึงในรายละเอียดต่างๆก่อนที่จะตัดสินใจนะครับแล้วก็ตัดสินใจออกมาในความเป็นสเตรงนะครับก็แข็งแรงมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับหรือบางท่านนะครับเกี่ยวกับการงานธุรกิจที่เกี่ยวกับทางโลกโซเชียลโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่จะมีเข้ามาในช่วงนี้นะครับที่จะทำให้ท่านมีความเติบโตในทิศทางที่ดีหรือบางท่านที่รอโอกาส ในการที่จะเริ่มต้นในการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับทางโลกโซเชียลนะครับโลกสื่อสารออนไลน์ต่างๆท่านอาจจะเข้ามาจับฉวยในช่วงนี้ก็ได้ซึ่งบางทีก่อนหน้านี้นะครับท่านไม่มีโอกาสในการที่จะมีเข้ามานะครับก็จะมาเริ่มต้นในช่วงครึ่งเดือน แรกของเมษายนนี้ก็ได้นะครับในการที่จะเข้ามาดำเนินการเพราะบางทีก่อนหน้านี้ท่านอาจจะอยู่ในสภาวะของความลังเลใจไม่แน่ใจกับในสภาวะต่างๆนะครับจึงอาจจะมีในเรื่องของการ รอโอกาสรอจังหวะมานั่นเองนะครับเฝ้ารอแล้วก็ได้โอกาสในการที่จะตัดสินใจออกมานะครับก็เรียกว่าได้ ตัดสินใจถูกต้องที่จะมีความสำเร็จเติบโตต่อไปนั่นเองนะครับก็ส่งผลให้การเงินนะครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะครับก็บ่งบอกถึงเส้นทางทางการเงินนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับถ้าตอนหน้านี้การเงินของท่านไม่ค่อยมาเติมเต็มสักเท่าไหร่หรือไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับท่านก็จะมีเส้นทางรายได้รายรับเข้ามาอะไรที่รอคอยในความสำเร็จนะครับก็จะเกิดผลโชคลาภขึ้นมาด้วยความเป็น7เหรียญนะครับที่มีการเปลี่ยนพยายามลงทุนเอาไว้นะครับดำเนินการมาแล้วนะครับก็กำลังได้รับชัยชนะในความสำเร็จนะครับที่จะมีเส้นทางทางการเงินเข้ามาเติมเต็มให้ท่านกอบโกยผลประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทางด้านธุรกิจสว่างสว่างธุรกิจสีเทาๆก็ตามนะครับแล้วก็มีเส้นทางทางการเงินเส้นทางใหม่ๆเข้ามากับโครงการใหม่ๆนะครับที่ทำให้ท่านกอบโกยนะครับก็เป็นช่วงนี้ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับกินดีอยู่ดีมีสุขแล้วก็ส่งผลเผื่อแผ่ไปถึงคนในครอบครัวด้วยความเป็นข้าวถ้วยนะครับในก็รายได้ต่างเก่าๆที่เคยได้นะครับก็จะกลับมาสร้างโอกาสให้มีรายได้ใหม่เข้ามาด้วยเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือ การเรียกเงินทางอากาศนะครับทางโลกโซเชียลนะครับที่จะทำให้ท่านนั้น กวักเรียกเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวในสภาวะของความเติบโตในช่วงดังกล่าวนี้นะครับจะเรียกเงินเข้ามารายได้รายรับของบางท่านนะครับมีทั้งธุรกิจสีเทาๆธุรกิจสีสว่างนะครับเข้ามาเติมเต็มและด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับบางท่านนั้นนะครับไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับบางทีนั้นถูกพลังแห่งความพึงพอใจนะครับที่มีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับด้วยพลังแห่งความพึงพอใจของใครบางคนนะครับที่เข้ามาถูกชะตาต้องใจกับผู้ที่เป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษนะครับก่อนจะมีเงินเข้ามาดูแลอุปถัมภ์ นะครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนี้นะครับก็ทำให้ท่านมีเส้นทางการเงินเข้ามาเติมเต็มด้วยความมั่นคงอุดมสมบูรณ์แต่ในเรื่องรายจ่ายท่านก็อาจจะมีการใช้จ่ายที่อาจจะฟุ่มเฟือยสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ในการใช้จ่ายสิ้นเปลืองเกี่ยวกับการดูความสวยความงามในความเป็นสรีระของตัวเองนะครับเครื่องประดับประดาเครื่องสำอางอะไรต่างๆที่อยากจะทำให้ท่านใช้จ่ายสิ้นเปลือง ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ผู้ชายนะครับบางทีก็ในเรื่องของการไปเที่ยวดื่มอะไรในที่ สังสรรค์ต่างๆที่ทำให้ท่านนั้นใช้จ่ายเรียกว่าเปย์ง่ายๆจ่ายง่ายๆนะครับก็ทำให้จ่ายเงินออกไปเยอะเช่นกันถ้าว่าท่านไม่ระมัดระวังควบคุมในสภาวะ ของการเงินให้มีความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นคนชอบใช้จ่ายสิ้นเปลืองนะครับถ้ากลัวว่าจะมีปัญหาทางการเงินท่านอาจจะต้องใช้ระบบระเบียบนะครับในการที่จะวางทิศทางการใช้จ่ายเงินที่รัดกุมนะครับด้วยการสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันแล้วก็จะทำให้ท่านนั้นเส้นทางทางการเงินที่จะมีความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าในเรือนที่9นะครับ7ไม้เท้านะครับท่านจะต้อง สร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันด้วยความเป็นหนึ่งดาบนะครับท่านก็จะจัดระบบระเบียบการใช้จ่ายที่รัดกุมนะครับอะไรที่เป็นการใช้จ่ายสิ้นเปลืองก็ตัดออกไปนะครับใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นก็จะทำให้ท่านยกระดับเส้นทางการเงินของท่านมีเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นเส้นทางของความปลอดภัยนะครับเงินที่หลั่งไหลเข้ามาก็จะทำให้ท่านถูกเก็บออมสะสมเหลือมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ บางท่านก็เงินที่ถูกหยิบยืมไปนะครับก็มีโอกาสได้รับกลับคืนเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการมีโชคลาภนั้นนะครับไพ่ที่ขึ้นมานั้น ไม่น่าจะบ่งบอกถึงในสภาวะของความมีโชคลาภสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมานั้น ก็ไม่บ่งบอกในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับมีแต่จะเกิดจากความสำเร็จนะครับในการงานธุรกิจของท่านที่จะกวักเรียกเงินเข้ามานะครับไม่ว่าเงินที่ลอยอยู่กลางอากาศก็ตามนะครับที่จะท่านกวักเรียกเข้ามาเติมเต็มหรือธุรกิจที่อยู่ในต่างแดนต่างถิ่นต่างพื้นที่ในแดนไกลก็ตามนะครับที่จะทำให้ท่านดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของเมษายนนี้นะครับความรักความสัมพันธ์สำหรับ คนที่โสดนะครับคนที่โสดบางคนก็อยากจะมีความรักนะครับที่เดินทางมาเหนื่อยพอสมควรนะครับแต่ยังไม่เจอความรักอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในสถานการณ์ของคนที่เป็นโสดในช่วงนี้นะครับเพราะว่าตั้งไพ่ The Devil ขึ้นมาแล้วก็โดยเฉพาะในเรือนของปัตตานีนะครับที่ The High Priestess ขึ้นมาต้องระมัดระวังด้วยในความปลอดภัยนะครับแต่ว่ามีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับท่านต้องระมัดระวังด้วยเผื่อบางทีท่านอาจจะไปเจอกับคนที่เขามีเจ้าของนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังการตัดสินใจของท่านตัดสินใจนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับโดยเฉพาะ2ดาบนะครับที่จะบ่งบอกถ้าตัดสินใจพลาดนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับความเจ็บปวดได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีนะครับท่านก็จะไปสู่ความสุขอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ปลอดภัยได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีอย่างมีคุณค่าในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นต้อง ตรวจเช็คดูให้ดีนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ถ้าว่ามีเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเมษายนนี้นะครับเพราะว่าตั้งไพ่7ดาบก็ขึ้นมาด้วยนะครับอาจจะมีอะไรแอบแฝงซ้อนอยู่เบื้องหลังก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนบางคนที่อาจจะเจอรักดีๆก็จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามากับการเริ่มต้นในสร้างความผูกพันในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสได้รับชัยชนะนะครับในความผูกพันบางทีก็อาจจะเปลี่ยนจากสภาวะของความเป็นเพื่อนนะครับที่คบกันมาด้วยความสนิทนะครับก็รู้อุปนิสัยใจคอกันในทิศทางที่ดีที่อาจจะเปลี่ยนสถานะจากความเป็นเพื่อนกลายเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีเดินหน้าเติบโตต่อไปได้เช่นกันนะครับหรือบางคนนั้นก็มีโอกาส พบกับรักเก่าๆนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างโอกาสให้ผูกพันกันใหม่ได้ด้วยที่เคยหันหลังให้กันนะครับที่อาจจะกลับมานะครับมาสร้างความผูกพันเกิดขึ้นใหม่หรือพบกับเพื่อนเก่าๆได้นะครับที่จะเข้ามาเปลี่ยนจากความเป็นเพื่อนที่เคยคบกันก็มากลายมาพบกันครั้งนี้ก็กลายเป็นความรักความสัมพันธ์แบบโชว์สาวอะไรเกิดขึ้นเป็นการเริ่มต้นในฐานะใหม่ที่จะมีเข้ามานะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ได้รับการดูแลอย่างมี คุณค่าซึ่งกันและกันด้วยความใส่ใจนะครับบางคู่แม้จะมีอะไรเข้ามานะครับที่ทำให้เป็น เรื่องที่ มีความกังขาในความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับแต่จะได้รับการใส่ใจนะครับในการเชี่ยคลี่คลายในสภาวะต่างๆนะครับรู้จักตัดจบปัญหานะครับที่จะร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันที่จะคุยกันด้วยภาษารักภาษาดอกไม้นะครับถ้าเคยหันหลังให้กันบ้างอะไรบ้างในสถานการณ์ต่างๆก่อนหน้านี้หรืออะไรที่จะเข้ามาในช่วง ระยะเวลานี้ก็ตามที่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนก็ตามนะครับท่านก็รู้จักในการที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะคลี่คลายสภาวะปัญหาต่างๆนั้นนะครับด้วยภาษารักด้วยภาษาดอกไม้ที่เข้าใจกันในทิศทางที่ดีพร้อมจะร่วมมือนะครับตัดจบปัญหาต่างๆนะครับก็สร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง และก็เดินหน้าเติบโตต่อไปด้วยการเติมพลังแห่งเสน่หาความคลั่งไคล้เข้าหากันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลด้วยความสุขอบอุ่นอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับนี่ก็คือโดยภาพรวมๆนะครับในการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 เมษายนนี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีเมษและก็ลัคนาเมษนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับมีความเจริญเติบโตมั่นคงด้วยความอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ